ก็สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ก็รอบนี้ของเราได้เป็นผลิตภัณฑ์ลวดลายใหม่นะครับ เป็นคอลเลคชันใหม่เป็นลายพิเศษนะครับ ก็ ตอนแรกก็แบบไม่ได้มีข่าวๆผมพอดีไปเดินที่เซเว่นนะครับก็ไปเจอใส่ก็เลยแบบ เห็นแบบเอ๊ะนะผมว่า ลวดลายมันเป็นแบบของจูจูสุไคเซ็นนะครับผมก็เลยแบบถือมาดูก็เลยสรุปได้ว่าโอ้โหลายแบบเยอะมากๆเลยผมก็เลยแบบเลือกมาทั้งหมดทุกลายนะผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าครบหรือเปล่านะครับสีแดงจะมีสามนะผมแล้วก็อีกสีหนึ่งจะมีสี่ตัวอันนี้ไม่แน่ใจว่าสีแดงเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่หรือเปล่านะผมแต่ว่าผมได้มาแค่สามลายนะครับ ก็ ก็เอาเป็นแบบลายแรกใช่ไหมครับเอาตัวนี้เลยครับผมนี่ ก็จะเป็นตัวโกโจนะผมแล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวยูจินะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ อิตาโครินะครับผมแล้วก็มาถัดมาก็อันนี้เลยนะครับ อ่าตัวไหนดี นี่ผมตัวนี้ก็ มีชื่อว่าเกโทนะครับ แล้วก็ นี่ อันนี้จะเป็น อ่าเรียกว่าเป็นร่าง ซากุนะนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นตัว คุงิสกินะครับผมแล้วก็สุทีได้มานะครับถือได้ว่า ลวดลายนะผมเนี่ยจะเป็นแบบเต็มเลยนะผมมีความสวยงามอยู่นะผมนี่ ก็ตัวละครต่างๆนะครับผม ถือได้ว่า ทำแบบสกรีนคือว่าสวยนะครับน่าเก็บสะสมนะครับผม นี่เลยครับผม แต่ละตัวนี่คือแบบผมชอบตัวนี้ที่สุดแล้วมันดูแบบ อย่างหนึ่งคือมันมีแบบเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับมีแบบมีท่าสกง skill นะผมตัวอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะเป็นแค่แบบ โชว์ท่าเฉยๆนะครับผมเช่นตัวนี้ ก็มีเหมือนกันนะตัวอื่นเนี่ยนี้ก็มีนะครับผมแต่ว่าตัวอื่นก็จะไม่ค่อยมีนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับผม GBEAT นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครเพิ่งเห็นนะครับสำหรับตัวผมก็เพิ่งเห็นนะครับผม ก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ไปหาซื้อได้ที่ทางเซเว่นนะผมแล้วก็ไม่รู้ว่า ช่องทางอื่นจะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมได้มาจากเซเว่นนะครับผมทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับผม เจ็ดซองนะครับผมไม่รู้ว่าสีแดงเนี่ยจะมีอีกลายหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมได้มาแค่สามลายนะครับผมใครที่แบบมีรู้ข้อมูลก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะว่ามีลวดลายอื่นอีกหรือเปล่านะครับผมได้มาเพียงแค่ เจ็ดแบบเท่านั้นแบบนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณที่ผมมาแจ้งข่าวสารนะครับต้องบอกว่าเป็นลายที่น่าเก็บนะผมเป็นผลิตภัณฑ์น่าเก็บผมว่าดื่มๆแล้วก็นำซองเก็บได้ต่อนะผมสวยงามนะผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ใครเก็บ ได้ครบทุกแบบนะผมเก็บได้ครบทุกแบบก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะผมสำหรับผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครบหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยผมหามาจนแบบได้เท่านี้นะผม โอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ก็จากไปกับผลิตภัณฑ์นะผม GBEAT X กับจูจูสุไคเซ็นนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าไปครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ